สวัสดีครับ สมาชิก สูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็มีหวยลาวครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวครับจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ในการซื้อสลากหวยลาวนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่น หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาว จับคู่เด่นสี่ตัวสามตัวสองตัวบนล่าง เพื่อหาเลขตัวเด่นชุดฟันธงเป็นแนวทางการซื้อ สลากหวยลาวเท่านั้นโปรดใช้ การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาว งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ กันก่อนครับผลการออกรางวัลเลขท้ายสี่ตัวหวยลาวครับ ออก สามหนึ่งเจ็ดห้า ครับ สามหนึ่งเจ็ดห้า เลขท้ายสามตัวบนออก หนึ่งเจ็ดห้า ครับ หนึ่งเจ็ดห้า สามตัวบนครับ เลขท้ายสองตัวบนออก เจ็ดห้า ครับ เจ็ดห้า คือเลขท้ายสองตัวบนครับ เลขท้ายสองตัวล่างออก สามหนึ่ง ครับ สามหนึ่ง คือเลขท้ายสองตัวล่างนะครับนี่คือผลการออก สลากหวยลาวงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาสรุปเลขสูตรที่ได้คำนวณในงวดล่าสุดครับ ในงวดล่าสุดนะครับผลการออกเจ็ด ผลการออกครับ ผลการออกสลากนะครับ สามหนึ่งเจ็ดห้า ครับ สามหนึ่งเจ็ดห้า ที่ผมสรุปไว้ ไม่มาตามสูตรนะครับ เจ็ดห้าเป็นห้าเจ็ดครับชุดเด่น ที่ห้าเก้า ห้าหก หกห้าหกเก้าไม่เดินตามสูตรครับส่วนชุด สองตัวล่างครับชุดเด่นในสองตัวล่างครับมันจะสลับข้างกันอยู่นะครับชุดเด่นสองตัวล่าง ผมเน้นไปที่เจ็ดห้า เจ็ดแปด แปดห้า แปด แปดแปดครับผลการออก เลขท้ายสองตัวบนมาที่เจ็ดห้าครับสลับข้างกันชุดเด่นคือสองตัวล่างคือแปดห้า แปดศูนย์ไม่มาตามสูตรครับหวยลาว ในงวดหลังๆครับการคำนวณสูตรค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเดินตามสูตรคำนวณเท่าที่ควรครับ การสูตรเท่าที่ควรถือว่าในการคิดการคำนวณหาเลขเด่นนี้ในงวดหลังๆทั้ง สลากหวยลาวครับจะเดิน ไม่ตรงสูตรสูตรไม่นิ่งครับ สูตรไม่นิ่งนะครับถ้าสูตรไม่นิ่งก็จะ มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้มากครับ ส่วนเลขเด่นนะครับประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ ที่ผมสรุปความน่าจะเป็นไว้นะครับ หลักพันครับผมแนะนำเลขสามครับมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพันครับ หลักสิบคือเลข หลักร้อยคือเลขหนึ่งครับ ผมนำเลขหนึ่งมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยครับหลักสิบคือเลขเจ็ดครับ ผมนำเลขเจ็ดนะครับมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบครับ หลักหน่วยคือเลขห้าครับผมนำเลขห้าครับมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับจากการสรุปเลขเด่นนะครับ เลขเด่นตามสูตรครับคำนวณครับสามหลักพัน คำนวณสูตรได้หลักพันเด่นนะครับเลขเด่นอยู่ที่สาม สี่ ห้า ศูนย์ครับสาม สี่ ห้า ศูนย์ชุดเด่นเน้นไปที่ห้ากับศูนย์ครับ ห้ากับศูนย์เด่นหลักพันครับสาม สี่ ห้า ศูนย์ สี่ตัวครับแต่ชุดเด่นเลขเด่นเน้นไปที่ห้ากับศูนย์หลักหลักพันครับ หลักร้อยครับได้นำหนึ่งนะครับนำเลขหนึ่งมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นอยู่ที่สี่ตัวครับ มีหนึ่งมีสองมีสามมีแปดครับหนึ่ง สอง สาม แปดเป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ หลักสิบครับคือเลขเจ็ดครับผมนำเลขเจ็ดมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นอยู่ที่ สี่ตัวครับมีเลขห้าครับเลขสามเลขแปดเลขศูนย์ครับห้า สาม แปด ศูนย์ครับ หลักหน่วยครับคือเลขห้าครับผมนำเลขห้ามาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นสี่ตัวครับ สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ครับเลขสองเลขห้าเลขเจ็ดเลขศูนย์ครับนี่คือ เลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบหลักหน่วยจับคู่นะครับหลักสิบ สี่ตัว ห้า สาม แปด ศูนย์ครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว สอง ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับจะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับห้าวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้ห้า สอง ห้า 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 เจ็ด ห้า ศูนย์ครับสามวางหลักสิบ จับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้สาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม ศูนย์ครับ แปดวางหลักสิบนะครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด แปด ศูนย์ครับศูนย์วางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดและศูนย์ ศูนย์ครับทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเลขในกลุ่มนี้สิบหกชุดนะครับในสิบหกชุดนี้ชุดไหนจะเด่นที่สุดสมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับที่ก็มาติดตามและชม ถ้าท่านใดมีแนวทางคิดการคำนวณสูตรหาเลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยก็นำมาเทียบมาชนมาตัดครับจะได้ชุดเด่น น้อยที่สุดนะครับ ส่วนชุดเด่นครับจากทั้งหมดสิบหกชุดผมก็จะสรุปให้สมาชิกได้ดูครับความน่าจะเป็นนะครับ ในตำแหน่งเลขท้ายสองตัวบนครับสองตัวบน หลักสิบ สี่ตัว ห้า สามแปดศูนย์ครับห้าสามแปดศูนย์ผมเน้นไปที่เลขสามครับเน้นไปที่เลขสามเน้นไปที่เลขแปดครับบางตำแหน่งหลักสิบครับสามกับแปดหลักหน่วยครับสี่ตัวครับสองห้าเจ็ดศูนย์ครับสองห้าเจ็ดศูนย์เน้นไปที่เลขห้าครับเน้นไปที่เลขห้าครับเน้นไปที่เลขศูนย์ครับเน้นไปที่เลขห้าเลขศูนย์ครับบางตำแหน่งหลักหน่วยครับ จะได้ชุดสอง สองตัวบนชุดเด่นดังนี้ครับจากสิบหกชุดก็จะเหลือชุดเด่นอยู่ที่นะครับ สามห้า สามศูนย์ แปดห้า แปดศูนย์ครับสามห้า สามศูนย์ แปดห้าและแปดศูนย์ครับนี่คือเลขเด่น หวยลาวชุดสองตัวบนนะครับเลขเด่นนะครับชุดเด่นนะครับส่วนชุดสามตัวบนครับ หลักร้อยครับหลักร้อยสี่ตัวครับหนึ่ง สอง สาม แปดครับ เน้นไปที่เลขสามครับเน้นไปที่เลขแปดครับสามกับแปดครับหลักพันห้ากับศูนย์ครับหลักพันเน้นไปที่ห้ากับศูนย์ครับฟังทางหลักพันครับหลักร้อย ผมนำสามกับแปดมาจับคู่กับชุดเด่นนะครับสี่ชุดครับสาม ห้า สาม ศูนย์ แปด ห้าและแปด ศูนย์จะได้ชุดสามตัว บนหวยลาวอย่างนี้ครับชุดสามตัวบนนะครับ ชุดสามตัวบนสามบางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่นสี่ชุดครับจะได้สาม สาม ห้า สาม สาม ศูนย์ สาม แปด ห้า สาม แปด ศูนย์ครับ แปดวางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่นนะครับสี่ชุดครับจะได้แปด สาม ห้า แปด สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด แปด ศูนย์ครับทั้งหมด แปดชุดนะครับชุดสามตัวบนชุดตรงๆแปดชุดนะครับ ในแปดชุดนี้นะครับชุดไหนจะเด่นที่สุดก็มาลุ้นกันนะครับส่วนชุดสี่ตัวครับชุดสี่ตัวหวยลาวครับชุดสี่ตัว ผมเน้นนะครับผมเน้นไปที่เลข ตัวเด่นนะครับในชุดสี่ตัวหวยลาวครับ ชุดเด่นสี่ตัวนะครับ ผมบางห้ากับศูนย์ตำแหน่งหลักพันครับตำแหน่งหลักพัน ผมก็จะดึงเลขเด่นนะครับ แปด แปด ห้า แปด แปด ศูนย์มาเป็น ชุดเด่นนะครับ เลขห้าวางหลักพันครับ จะได้ห้า แปด แปด ห้าครับ แล้วก็ห้า แปด แปด ศูนย์นะครับ เลขศูนย์วางหลักพันครับจะได้ศูนย์ แปด แปด ห้าครับศูนย์ แปด แปด ศูนย์ครับทั้งหมด สี่ชุดครับชุดไหนจะเด่นที่สุดจะมาตามสูตรก็ต้องลุ้นกันนะครับนี่คือเลขชุด สี่ตัวหวยลาวครับส่วนชุดสองตัวล่างครับ ชุดสองตัวล่างผมก็สรุปความน่าจะเป็นไว้ดังนี้ครับในตำแหน่งเลขท้ายสองตัวล่างครับ ห้า สาม ห้า แปด ศูนย์ สามและศูนย์ แปดครับทั้งหมดสี่ชุดครับในตำแหน่งชุดเลขท้ายสองตัวล่าง ก็มาลุ้นกันว่าสี่ชุดนี้จะเดินตามสูตรเดิมหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับจากการสรุปเลข หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจากสูตรที่ได้คำนวณครับ ผมก็นำจับคู่ชุดสองตัวสรุปเลขเด่นชุดสองตัวและชุดสามตัวสี่ตัวให้สมาชิกดูเป็นแนวทางนะครับสรุปชุดฟันธงครับ ทั้งหมดนะครับผมก็สรุปชุดฟันธงความน่าจะเป็นให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางครับ ฟันธงเลขท้ายสี่ตัวหวยลาวครับจากทั้งหมดสี่ชุดนะครับ ทั้งหมดสี่ชุดนี้ผมสรุปชุดเด่นไว้อยู่ที่นะครับ เน้นชุดเด่นไปที่ห้าแปดแปดศูนย์ครับห้าแปดแปดศูนย์นะครับเป็นชุดเด่นชุดสี่ตัวหวยลาวครับในชุดรองครับ ศูนย์แปดแปดห้าครับศูนย์แปดแปดห้าก็ต้องมาลุ้นกันว่าในชุดเด่นในชุดรองจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับส่วนชุดสามตัวบนครับชุดสามตัวบนชุดเด่นเน้นไปที่แปดแปดศูนย์ครับเน้นไปที่แปดแปดศูนย์ครับชุดรองเน้นไปที่แปดแปดห้าครับ แปดแปดห้าชุดรองครับส่วนชุดสองตัวบนครับชุดสองตัวบนชุดเด่นนะครับเน้นไปที่แปดศูนย์ครับ ชุดเด่นเน้นไปที่แปดศูนย์ชุดรองเน้นไปที่แปดห้าครับจะเป็นแปดศูนย์หรือจะเป็นแปดห้าก็ต้องมาลุ้นกันครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยลาวครับส่วนชุดสองตัวล่างครับ ชุดสองตัวล่างจากทั้งหมดนะครับสี่ชุดครับห้าสาม ห้าแปด ศูนย์สาม ศูนย์แปดครับผมสรุปชุดเด่นความน่าเป็นเน้นไปที่ห้าแปดนะครับเน้นไปที่ห้าแปดชุดรองเน้นไปที่ศูนย์แปดครับจะเป็นห้าแปดหรือจะเป็นศูนย์แปดก็ต้องมารอลุ้นกันครับนี่คือข้อมูล แนวทางหวยลาวครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับสมาชิกทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมก็โปรดใช้ การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจในการซื้อสลากหวยลาวครับ ขอบคุณสมาชิก สูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูล เลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจากสูตรคำนวณลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชม ได้ติดตามและชมกันอีกในคลิปต่อๆไปเลยครับขอให้สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากหวยลาวงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ